ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการทีเด็ดลูกหนี้
ทีเด็ดลูกหนี้
พบหน้าพวกเราเมื่อไหร่หนี้ของคุณจะไม่มีอีกต่อไป
ทำไมครับผม
เพราะว่าเราทำให้หนี้ของคุณกลายเป็นศูนย์
ศูนย์ เมื่อไหร่เราจะแต่งตัวให้มันเข้าชุดกัน
ครับ นะ พยายามดูโทนดูอ่านลงละอ่านไลน์กลุ่มอะไรนี้
เฮ้ยนี่ข้างในชมพูชมพูเหมือนกันเลย
แน่นอน
ใช่นี่คุมธีมนัดกัน
นี่
แต่ว่าอันนี้เข้าใจได้สูทกับเสื้อเชิ้ต
มา
ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้เขาเอาผ้าม่านมาใส่แล้วเหรอฮะ
ไม่มีเทส
ไม่มีเทรน
ไม่
ไม่มีเทรน
ผมไม่ก็อยากพูดอ่ะ
เนาะ
เนี่ยถ้ายกมือเนี่ยเทพีเสรีภาพเลยนะ
เขาเจ้าหญิงมาบอก
อ๋อเจ้าหญิงเหรอ
เขาเป็นเจ้าหญิงสวยๆกรุยกรายอายุอายะ
อันนี้เจ้าหญิง อันนู้นนักว่ายน้ำใส่หมวกมา
ไหน
อันไหนนักว่ายน้ำฮะ
นะ
นี่เหรอ
อันนี้เจ้าของวันเกิด
อะไรอ่ะ
นี่สั่งเค้ก Black Forest มาให้แล้ว
เดี๋ยว Red Velvet แนะนำจัดเลยจ้ะ
นิวยอร์กนิวยอร์ก
อ๋อของเราลอสแอนเจลิสนี่
นี่ผมลอสแอนเจลิสนี่นิวยอร์ก
อ๋อนี่นิวยอร์ก
อันนู้นนะอันนู้นนะ
อันนั้น
ปอยเปต
ต่อไป
ปอยเปต
ไปอยู่ในโซนอันนี้อยู่ท่า
โทษนะข้ามทวีปมาเร็วมาก
อ่าฮะพี่แก้มนี่สไตล์ยูท่า
ปอยเปตปอยเปต อยู่ท่าไหน
ยูท่า
ค่ะ
อเมริกา
อยู่ท่า
ยูท่าน้ำนนท์
แน่
รอขึ้นเรือฮะ
อยู่ท่านนท์
แล้วสุดท้ายอ่ะ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอไฮโอ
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 โอไฮโอเลย
บ้านนั่นเขาซานฟาน
ซานฟานอะไรฮะ
ซานฟรานซิสโก
ซานฟรีนเวิลด์
ซานฟานริโว
เน่เน่ ทำมาเล่น
แนะนำเธอ
เสื้อที่เขาใส่นี่นะเสื้ออีเซ่นะ
อ๋อโห อีเซ่มิยากิ
ใช่
เสื้อโคเรีย
เป็นไง
กันกระโปรงนี่ที่ไหนโคราช
ที่ไหน อ๋อโคราช เสื้อโคเรียกระโปรงโคราช
แมช
ผสมกัน
อ่ะแนะนำจัดเลยค่ะ
ครับผมมาดูครับวันนี้เลขเด็ดจะออกอีกไหมนะฮะคนแรกครับดีเจเชาเชา
อ่ะ
สุดยอดครับผม
บอกเลยว่าแฟนพันธุ์แท้ที่ตามรายการของเรานะฮะพี่เชาให้แต่ละงวดนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เคย
ฮะ ไม่เคยพลาด
ถูกไม่เคยถูกเลย
ครับผม
น่ารักนะเหมือนตัวการ์ตูน
สู้ต่อไปครับผมอีก 15วัน
ครับผมสู้เราไป
ต่อเลยครับจากลอสแอนเจลิสไปไหนฮะ
มาที่นิวยอร์ก
นิวยอร์กพี่จิ๊กนวราช
เข้ากับชุด
ได้อย่างไร
เลือด อยากได้เลือด
มาแล้วคุณแม่ คุณแม่
แม่ แม่เต้นเหนื่อยแล้วต้องได้เลือด
ไอ้หนู สั่งเกาเหลาเลือดหมูให้แม่เขาหน่อย
ที่มองพี่จิ๊กนานเวียนหัวเลยนะ
ทำไม
ทำไม
นึกว่ามองจอ LCD โอ้ยสุดยอด
แฟชั่น
อ๋อแฟชั่น
โซเชียลมาแรง่
แฟชั น
นี่
คนต่อไปพี่แก้มขวัญชนกค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
จอยทุกคน
เอ้ยมา
แล้ว
คือแบบ
พอ
คือแบบทุกคนน่ะขยับแขนกันด้วยแรงของตัวเองนะแต่พอแรงที่ส่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงเนี้ย
ฮะ
ไม่มีคือแบบ ตามเขาเลย
พี่จิ๊กยกให้
อ๋อทางนู้นก็พี่นุ้ยยกให้
ใช่ เมื่อ
แขนก็นิ่งไม่ทำอะไรเลย
กี้จะเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วนะนึกว่าตุ๊กตาอยู่หน้าปั๊ม
อ๋อไอ้ลมอ่ะ
ใช่ขอบคุณที่ร่วม
ตุ๊กตาลม
กิจกรรมสันทนาการกับบริษัทเราด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีมาสัมมนาด้วยความยินดีค่ะ
โอเคถึงเวลารับประทานยาแล้วค่ะเด็กๆมา
ครับ
คนไหนรับประทานยาคน
วันนี้บอกเลยว่าแนะนำตัวของพี่นุ ผมเข้าไปหาเขาจะบอกจะเตรียมมุกอ่ะเขาบอก ผ้าไม่ต้องวันนี้พี่เอามาเอง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
รอดูท่านเลยว่าจะแนะนำตัวยังไง
ไม่รู้ว่าขยันหรือว่าเบื่อมุกของผ้า
นี่
ลองดู
น่าจะเบื่อ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอามาเองดีกว่า
ฟังแล้วคนจะเชื่อไหมว่าพี่เตรียมมาเอง
เล่นไปก่อนเชื่อเขาเชื่อแล้ว
เอา
โอ้โหนี่ซ้อนในซ้อน
มันมีลายเซ็นอยู่นะ
ถูก มีลายเซ็นอยู่
มันมีลายเซ็น
นะแค่พี่นุเอ่ยมาผมรู้เลยว่า
มุกแบบซ้อนในซ้อน
ลองดูลองดูลอง
ของใคร ลองดูครับ
ลองดูลอง
แต่เหมือนจะต้องมีคู่
ว่ามีลายเซ็น
แบบคู่ตอบโต้ด้วยในที่นี้ขอเป็นน้องเจนแล้วกัน
มาเลยเขา
อันนี้อนุคิดเอง
เขาเตรียมมาเองแล้วทำไมเราไปรู้อะไร
เขาเตรียมมาเองแล้ว
ไม่เขาบอกผมมาว่าต้องมีคู่ตอบโต้ให้ขอให้หน่อยผมก็อ๋อเจนอ่ะเจน
โอเค เดี๋ยวฟังก็รู้แป๊บเดียว
ลองแล้วลองแล้ว
หน้ากระอักกระอ่วนมากคุณอาพิษณุนินกลัดค่ะ
สวัสดีครับผมพิษณุนินกลัด เล่น Facebook ไหมครับ
เล่นค่ะ
เพื่อนเต็มแล้วขอ add เป็นแฟนกันแล้วกันขอ add เป็นแฟนกันแล้วกัน
ขนลุก
ดูออกเลย
ผมรู้ว่าไม่ใช่ของพี่ ถ้ามาจังหวะแบบเนี้ยขอยผ้าแน่นอน
มียิ้มนะมีเขินนะมีแบบเอ้ย
เป็นพี่นุ้ไงยิ้มเราเป็นผ้าถามเจนนี่
เจนมีเฟซบุ๊กไหมฮะ
ไม่มีค่ะลบ account ทิ้งไปแล้วลบ account ทิ้งไปแล้ว
เรียบร้อยนะ ถูกนี่ไงมันอยู่ที่คนถาม เป็นไงล่ะฝืนๆไปเลย
โถ
เพื่อลูกเธอยอมเป็นขอทานออนไลน์
ตอนนั้นมันมีโลกโซเชียลคือเราก็ขอความเห็นใจ จะว่าเป็นขอทานออนไลน์ ก็ว่าได้ค่ะแต่ก็มีคนช่วยเพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเด็กถามว่าแม่มีเงินไหม ยาเนี้ยมันดีนะถ้าเราเสียเงินซื้อลูกเราก็จะดีขึ้น
ทีเด็ดลูกหนี้ ลูกหนี้คนแรกวันนี้คุณเบียร์จากบุรีรัมย์
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป สาว
ปึ๊บ มันโยกเบียร์สดเหรอ
อะไรนะฮะ
มันโยกเบียร์สด
อัจฉริยะ
เบียร์สด
เอ้าทำไมไปเบียร์สดอ่ะ
เขาชื่ออะไร
เบียร์จากบุรีรัมย์
เอ้าไปทางนั้นแม่ทายจังหวัดให้ทายชื่อ
วันนี้ทายชื่อ
งงงงง
หักมุม
อ๋อ
งง
หักมุม
โอ้ยเราก็จะไปลูกชิ้นยืนกินไม่มาเลย
งง
ลิซ่าลิซ่า
โอ้ลูกชิ้นยืนกินไม่มาเลยดังๆไม่เอา โอ้ไปเบียร์บุรีรัมย์เฉยเลย
พี่นุถ้าลิซ่าก็เดินเกาะพี่นุนิดนึงนะโอ้โหพี่นุระดับโลกเลยอ่ะ
ลิซ่าไปปิดเหรอ
ฮะ
ลิซ่าไปปิดด้วย
ลิซ่าแบ็คพิงไง
ลิซ่าแบ็คพิงค์ไงคะพี่พูดถึงลิซ่าไหน
ไปปิดกับมิสเตอร์ฟิลิปไง
ไปไม่เป็นแล้วเรียบ
นักมายากลฮะ
อ๋อลิซ่ามายากลเหรอ
ลิซ่าฟิลิปไง
การร้องเพลง
โอ้ย พาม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 
เป็นเพียงความสุขเล็กๆน้อยๆ
โอ้โหแล้วไงต่อ
แล้วเป็นนักร้อง
ที่ทำให้เธอได้สบายใจ
ยอดไม่ต้องห่วง
การสู้ชีวิตในแต่ละวัน
โอ้โห
ยังไง
ยอดไปรู้เรื่อง
เธอก็มีครอบครัว
นี่เป็นไง
อะไร
เป็นเสาหลัก
เป็นที่ยึดเหนี่ยว
อย่าทาย
เพื่อให้มีแรงสู้ไป
มีที่ยึดเหนี่ยวสู้ต่อ
แน่นอน
แล้วไงแต่
ต่อ
แต่
สู้ๆนะ
บอกใครบอกใคร
เป็นคำขวัญกำลังใจให้กับตัวเอง ที่มีแรงสู้ไป
ถูกต้องแป๊ะก็เหมือนกัน
อยากจะรู้เพิ่มเติมใช่ไหม
อยาก
ไปดู
เฮ้ย
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบกว่ารอถ้าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
นี่คือเพลงร้องกล่อมลูกของแม่คนหนึ่ง ที่ยอมเป็นหนี้สิน เพื่อรักษาลูกน้อยทั้งสองของเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติมันเจริญวัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์อายุ 36 ปี ตอนนี้ก็อาชีพค้าขายค่ะ ดิฉันเป็นคนจังหวัดระยองค่ะ พ่อแม่ก็ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปอะค่ะ แต่ตอนนี้แม่เสียไปแล้ว เรียนหนังสือจบชั้นม.6 ค่ะ จากนั้นก็ออกมาหาทำงานนะคะ ก็เคยทำงานครั้งแรกเลยไปรับจ้างล้างชามที่ร้านส้มตำออกจากร้านนั้นก็มาทำส้มตำร้านไก่ย่างเขาสวนกวางอีกค่ะ พอออกจากร้านไก่ย่างเขาสวนกวางก็มาทำคาเฟ่บัฟแล้วก็ย้ายมาร้านลุงจินไก่อบโอ่ง แล้วพอท้องก็ออกมาหาขายของเองอะค่ะ
มนรักเฟซบุ๊ก
เจอกับสามีเนี่ยใน Facebook ค่ะ <laughs> ก็โพสต์เล่นโพสต์อะไรไปเรื่อยเงี้ยค่ะเขาก็ทักมาจีบ ทีแรกก็บอกตรงๆว่าไม่ได้คิดจะเป็นจริงเป็นจังอะไรหรอกค่ะ แต่ว่า พอคุยกันไปคุยกันมาก็ไปมาหาสู่กันค่ะ แล้วก็มาท้องมามีลูกแหละค่ะ พอแฟนย้ายไปอยู่ที่ระยองด้วยแรกๆก็พากันไปรับจ้างนั่นแหละค่ะ แล้วพอมาหลังๆพอมาคลอดลูก ก็ไปหารับเหมาก่อสร้างทำงานต่อเติมอะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกคนแรกเกิดมาพร้อมกับอาการป่วย
คลอดลูกคนโตเนี่ย คลอดแล้วเขาเป็นเด็กตัวเหลืองค่ะ น้องก็เลยได้นอนห้อง ICU ทีแรกก็เหมือนเขาจะไม่ไหวค่ะหมอก็บอกให้ทำใจอ่ะทีแรกบอกให้ทำใจเลยเพราะว่าเหมือนน้องจะไม่รอดเงี้ยค่ะ แล้วก็บนบานศาลกล่าวอะไรไปเรื่อยเปื่อยแบบว่าให้น้องรอดนะคะนอนอยู่ห้อง ICU 29 วันน้องไปนอนที่โรงพยาบาลเด็กแล้วก็หมอเขาเจาะตับไปตรวจ ปรากฏว่าน้องเป็นตับอักเสบ CMV นอนให้ยาฆ่าเชื้ออยู่38 วันมาให้ต่อที่ระยองอีก7 วันไป45 วันขึ้นไปหาหมอที่โรงพยาบาลเด็กอยู่เรื่อยค่ะบางทีก็เดือนละ2 ครั้ง
เพื่อลูกเธอยอมเป็นขอทานออนไลน์
ก็มีที่อื่นเขาหยิบยื่นมาช่วยบ้างแหละค่ะเพราะว่าก็ต้องยอมรับเนาะตอนนั้นมันมีโลกโซเชียลคือเราก็ขอความเห็นใจ
เป็นใบ้เนาะ
จะว่าเป็นขอทานออนไลน์ ก็ว่าได้ค่ะแต่ก็มีคนช่วยเพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเด็กถามว่าแม่มีเงินไหม ยาเนี้ยมันดีนะถ้าเราเสียเงินซื้อลูกเราก็จะดีขึ้น
เราก็ไม่รู้ว่าลูกออกมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้บางคนบอกว่าถ้ามันไม่ไหวก็ปล่อยมันไปแต่ หัวใจของคนเป็นแม่พี่หนูปล่อยมันไม่ได้ เราตายแทนมันได้เราก็ยอม
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
เพื่อลูกเธอยอมเป็นขอทานออนไลน์
ตอนนั้นมันมีโลกโซเชียลคือเราก็ขอความเห็นใจ จะว่าเป็นขอทานออนไลน์ ก็ว่าได้ค่ะแต่ก็มีคนช่วยเพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเด็กถามว่าแม่มีเงินไหม ยาเนี้ยมันดีนะถ้าเราเสียเงินซื้อลูกเราก็จะดีขึ้น หนูก็ต้องยอมเพราะว่าตอนนั้นไม่มีเงินเลยแฟนก็ไม่ได้ทำงาน พาแต่ลูกหาหมออย่างเดียวชีวิตหนู8 เดือนเต็มๆที่ไปกลับโรงพยาบาลไปกลับโรงพยาบาลเพื่อลูก ใจเราก็ไม่ได้ทำไม่ได้อยากทำแบบนั้นเราค่ะอยากทำมาหากินเหมือนคนอื่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าลูกออกมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ พ่อแม่ทุกคนนะคะถ้าใครรักลูก ถ้ารู้ว่าลูกจะออกมาแล้วเป็นแบบนี้เขาก็คงไม่คิดอยากมีแต่ทีนี้เรามีเขามาแล้วอะ เราก็ต้องรักษาเขาให้ดีที่สุดบางคนบอกว่าถ้ามันไม่ไหวก็ปล่อยมันไปแต่ หัวใจของคนเป็นแม่พี่หนูปล่อยมันไม่ได้ เราตายแทนมันได้เราก็ยอม ทุกวันนี้ เห็นลูกคนอื่นเขาพูดได้ เขาได้ยินเขาพูดได้ลูกเราไป บางทีหนูก็ยืนร้องไห้ว่าสงสารมันพูดกับเขาไม่ได้ บางทีหนูก็ขอโทษลูก แม่ขอโทษนะลูกนะที่แม่ให้ชีวิตที่ดีกับหนูไม่ได้
ลูกป่วยทำให้เป็นเด็กพูดไม่ได้
แต่ทุกวันนี้ เขาก็ คือถึงเขาจะพูดไม่ได้ ไม่ได้ยินแต่เขาก็แบบว่าหิวข้าวอะไรเงี้ยเขาหากินของเขาเองได้ แต่หมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าน้องเป็นใบ้แต่การที่หูไม่ได้ยินเนี่ยคือ สาเหตุหลักมันเกิดจากการให้ยาฆ่าเชื้อเยอะ ทุกวันนี้เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปใช่ค่ะแต่ว่า อย่างว่าแหละที่เขาไม่ได้ยินบางทีเขาก็อาจจะ มีโรคส่วนตัวของเขาสูงเขาไม่อยากเล่นกับใครไม่อยากเล่นกับเด็กที่ว่าเล่นกับเขารุนแรง
ชีวิตหนี้ที่พร้อมยอมสู้
คือว่ารักษาลูกอะค่ะพี่มันก็หลายปีแล้วก็ คือชีวิต มันแบบว่าเหมือนมันทำงานหาเงินได้ไม่เต็มที่อะจ้ะก็ต้องเอาที่ไปเข้าไปจำนอง พอจำนองมาทีนี้มาเข้าช่วงโควิดก็งานก็หายากอีก ก็หอบหิ้วกันไปทำงานด้วยทั้งลูกทั้งสองคนแหละหอบกันไป แล้วพอมาภาวะเรื่องการเงินมันขาดตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยแหละจ้ะ ไหนจะค่างวดรถไหนจะลูกกินลูกใช้แล้วมาพอมามีลูกคนที่สองก็ป่วยอีกคนนี้แพ้โปรตีนนมวัวกินนมแม่ก็ไม่ได้ค่านมลูกอยู่ประมาณ 7,500 ต่อเดือน ยังไม่รวมอย่างอื่นแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลเด็กด้วยเหมือนกันค่ะของตัวเล็กเนี่ยหมอยังหาสาเหตุไม่เจอ แต่เขาก็กลับมาแข็งแรงเองปีที่แล้วนี่แหละค่ะคือว่ามันเงินมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามา และที่อ่ะเราก็เอาไปจำนองเขาแล้วเสียดอกเดือนละ 8,000 ไหนจะค่างวดรถอีก คือเราก็คิดว่าคงไม่ไหวเราก็คงจะต้องขายถ้าเราปล่อยให้เขายึดเราก็จะไม่ได้ส่วนต่างหนูก็คิดอย่างนั้นนะคะก็เลยว่าขอขายดีกว่า เพราะว่าส่งต่อมันก็คงจะไม่ไหวไม่อย่างนั้นเราก็คงจะไม่ได้ตั้งหลักกันสักที หาใช้แต่ดอกเขาที่ก็ไม่ได้ถ่ายออกสักที ไปรับเหมาบางที่อ่ะ ก็ไม่ได้กำไรแล้วก็ต้องหมุนเอาเงินจ่ายคนงานเพราะบางทีเราจ้างคนงานแบบแล้วก็หมุนเอาไปจ่ายคนงานหมุนไปหมุนมาค่ะพี่แล้วมันก็ไปติดหนี้นอกระบบบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาจ่ายหนี้นอกระบบ พอขายที่ที่อยู่ที่ระยองแล้วหนูก็ มาเริ่มต้นกันที่บุรีรัมย์ค่ะมาอยู่บ้านแฟน แฟนเองก็ไปหารับเหมาต่อเติมไปรับจ้างรายวันบ้างถ้าช่วงที่ไม่มีงานรับเหมาก็ไปรับจ้างรายวัน แล้วตัวหนูเองเนี่ยก็หาขายของค่ะบางทีก็วิ่งส่งตามเพจเปิดรับออเดอร์วิ่งส่งตามเพจแล้วพอถ้าสมมติว่ามีของเหลืออะไรงี้ก็จะไปขายที่ตลาดนัด
บทสรุปของคนเป็นพ่อแม่
เคยคิดแบบว่าชีวิตมันดิ่งแบบว่ามันไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย คิดว่าเราเอาลูกไปโยนในสระน้ำลูกตายก่อน แล้วถ้าเรากระโดดลงไปทีหลังแล้วเราไม่ตายลูกเราตายก่อน เราก็อยู่ไม่ได้ แล้วเขาป่วยมาตั้งนานป่วยมาเป็นปี2 ปี เรายังยื้อชีวิตเขาให้รอดแล้วเราจะไปฆ่าเขาทำไม อยู่จะมีกินหรือไม่มีกินก็ไปด้วยกันขอให้มีลูกอยู่ข้างๆจะเหเร่ร่อนไปไหนก็แล้วแต่ทุกวันนี้จะไม่มีที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็แล้วแต่ขอให้มีลูกก่อน สักวันหนึ่งอะถ้าเรายังไม่ตายไปอะ เราก็คงจะมี
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
วันนี้มีโปรดีๆโปรโรงงานครับไปพบกับคุณปอภาคภูมิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนรายการช่อง 3 และแฟนรายการทีเด็ดลูกหนี้นะครับวันนี้เราเจอกันวันที่ 13 สิงหาคมครับ 1 วันย้อนหลังหลังวันแม่เนาะถามเจไดถามคุณพ่อคุณแม่และถามแฟนรายการไปพร้อมกันเลยนะครับปกติซื้อคอลลาเจนไซส์ 120,000 มิลลิกรัมกินได้ประมาณ 1 เดือนซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้องมีหลักพันนะครับปกติ
หลักพันปกติ1,000เต็มที่ได้แค่กระป๋องเดียววันนี้โรงงานมาเองประจวบเหมาะกับ
ใช่
1 วันหลังวันแม่ ขออนุญาตเอาโปรพิเศษให้เจไดจ่าย1,000เท่าเดิมไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับขออนุญาตเบิกของเข้ามาในรายการครับวันนี้ใครเปิดช่อง3ใครเปิดทีเด็ดลูกหนี้จ่าย1,000เอาแบบนี้ครับให้คอลลาเจนไป1กระป๋องครับให้ไป2กระป๋องครับให้ไป3กระป๋องกินได้ประมาณ3เดือนครับและให้4กระป๋องกินได้ประมาณ4เดือนครับแล้วก็ไม่พอครับมีของแถมให้อีก1เซตใหญ่ขออนุญาตเบิกของเข้ามาเลยครับวันนี้ใครเปิดทีเด็ดลูกหนี้ใครเปิดช่อง3
โอ้โฮ
1วันหลังวันแม่นะครับ
ครับ
1,000 ปกติเต็มที่ได้แค่กระป๋องเดียวแต่วันนี้1,000เอาคอลลาเจนไป4กระป๋องกินได้ประมาณ4เดือนครับและให้งาดำไปกินฟรีอีก4กระปุก1กระปุกมี30แคปซูลกินได้1เดือนให้ไป4กระปุกกินได้4เดือนหมดหน้าจอแบงค์พันใบเดียวไม่พอครับเฉพาะวันนี้1วันหลังวันแม่ครับ13สิงหาคมเราบริการส่งฟรีและเราบริการเก็บเงินปลายทางครับพาเจไดและท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่1พร้อมกันทั่วประเทศครับผู้ชมครับวันนี้ใครเปิดช่อง3ใครเปิดรายการทีเด็ดลูกหนี้หมดหน้าจอคุณจ่ายแค่1,000เดียวครับเอาคอลลาเจนไป4กระป๋องครับแถมงาดำที่กินฟรีอีก4กระปุกหมดหน้าจอแบงค์พันใบเดียวครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ02
ใช่
026 5888ย้ำนะครับหมดหน้าจอจ่ายแค่1,000เดียวครับคอลลาเจน4แถมงาดำกินฟรีอีก4กระปุก8ชิ้นนี้จ่ายแค่1,000เดียวครับใครสนใจโทรครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888และย้ำว่าโปรนี้บริการส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทางจะได้เห็นโปร1,000ได้ของ18ชิ้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
คุ้มมากครับเพราะปกติพันต้องเกินพันนะ
คุ้มเนาะ 1,000 เต็มที่ได้แค่กระป๋องเดียวแต่วันนี้1,000เอาคอลลาเจนไป4งาดำไป4กระปุกย้ำแบบนี้ครับปกติตัวคอลลาเจนไซส์
ใช่
120,000 มิลลิกรัมของเราวางจำหน่ายที่ไหนครับบูธวัสัน CJ Big C Lotus ครับท่านผู้ชมดูราคาบนหน้าจอครับ4กระป๋องยังไงก็เกินพันแต่วันนี้4กระป๋องให้จ่ายแค่1,000เดียวแถมงาดำที่กินฟรีอีก4กระปุกครับ1กระปุกมี30แคปซูลกินได้1เดือนแถมไป4กระปุกกินได้ทั้งหมด4เดือนบางคนไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรครับเก็บเงินปลายทางได้และโปรนี้เราบริการส่งฟรีครับไปดูโปรรอบที่2พร้อมกันทั่วประเทศครับนี่คือการขึ้นโปรรอบที่2ครับหมดหน้าจอจำง่ายว่าจ่าย1,000ครับเอาคอลลาเจนไป4เอางาดำไปกินฟรีอีก4กระปุกครับหมดหน้าจอ8ชิ้นจ่ายแค่1,000เดียวครับใครสนใจโทรครับ02 026 5888ย้ำนะครับหมดหน้าจอคุณจ่ายแค่ 1,000 บาทครับเอาคอลลาเจนไป4เอางาดำไปกินฟรีอีก4กระปุกหมดหน้าจอแบงค์พันไปเดียวครับ02 026 5888และวันนี้ใครเบิ้ล1,000 2ชุดเรามีของแถมด้วย1ชุด 1,000 บาทได้คอลลาเจน4งาดำ4เบิ้ล2ชุดมีของแถมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888โปรนี้เฉพาะ1วันหลังวันแม่คือ13สิงหาคมกับโปรโรงงานมาขายของเองครับ02 026 5888ครับ
ครับผมขอบคุณคุณปอครับ
ขอบคุณเจไดครับ
บอกว่าถ้าจะมาเจอน่ะเอาเงินมา 8,000 น่ะจะไปไถ่ทอง
แล้ววันแรกที่เจอกันถ่ายทองไปกินข้าวก่อนไหมเสร็จแล้วก็ไปถ่ายทอง
ไป
ถ่ายทองเสร็จแล้วคืนนั้นเป็นไง
รอ
ไปโรงแรม
อ้าว
แม่
โอ้โห
เรานี่ถามเหมือนรู้สเต็ป
แน่นอนเราไม่ต้องห่วง ถ่ายทองคืนมา
อะไรนะ
แล้วคุณหมอได้บอกไหมคะว่าน้องเป็นโรคอะไร
ไม่รู้ว่าน้องเป็นโรคอะไรรู้แต่ว่าน้องตัวเหลืองขาเหลืองเหลืองมากคือเหลืองแบบว่าผิวเหลืองตาขาวเนี่ยเหลืองหมดเลย
เหรอ
บางทีเรา เรียกเขาเหมือนเขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็กระดุกกระดิกเราก็ดีใจหนูจำได้ว่าประมาณ27วันหนูถึงได้อุ้มลูก